ก็สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน อี พี ที่ หก ถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ
ซึ่ง
เรื่องของมึงครับ
โปรเจกต์ทำของเนี่ยยังไม่เสร็จ ช่างน่าเสียดาย
เออเฮียเหลือหัวใจอยู่หลอดเดียวกินแอปเปิลทองครับ
รีบกินรีบวิ่งมาก่อนที่ตายแล้วของแตกไปเลยก็
เนี่ย
ทำพวกนี้ของมันฟูกว่าที่พี่คิดไว้เว้ยทำพวกเนี้ยพี่ควรเจาะให้เป็นทางให้น้ำมันเข้ามาแล้วก็แบบทำทางลอดดีไหมวะ
สี่ทุ่มมาละ ที่หนาว
พี่ไม่ตัดต้นไม้ให้มันลอยได้
เฮียคราฟชุดเกราะมาใส่ก่อนแป๊บ
อืม ดีเหมือนกัน จะไปล่าสมบัติกันไหมวิน
อ่ะผมปัดเรียบพักโครงการไว้ก่อนนะพี่
สมบัติใต้ทะเลนะ
ได้
ว่างๆค่อยได้ของดีๆขุดไวๆค่อยไปล่าเนาะ
อืม
ฮาตะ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 ตงพี่กำลังรูทแร่ตามเกาะกลางเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปสำรวจใต้ทะเล
เฮียดูเอสไออาชีพเป็นผมดิพี่
เห็นละ เจ๋งดิ สำรวจ อืม งั้นงั้นกระสุนพี่เหลือน้อยละ ไม่นับที่ว่าพี่ยิงพลาดไปสามนัดด้วย มั้ง แถวๆนั้นแหละ คนบ้าอะไรจะยิงคมทุกนัด
ต้องการผ่านโดยด่วน
ให้ทำอีกแล้ว
ขนมบางระจันนะเย้
เฮ้ย ได้ชุดใหม่ เองต้องไม่เชื่อแน่ๆ หัวเรือแม่งต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าท้ายเรือมันแหกขนาดนี้ หัวเรือมันจะล่อนไปไหนไกลวะ ใช่ไหมวิน
อ่า
เรือหักท่อนเนี่ย หัวเรือมันต้องอยู่
โอ้เจอเพชรโคตรน้อยเลยอยู่ใกล้ๆกันแค่สองเม็ดเอง
ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าเพชรหรอก แค่หมู่บ้านแม่งอยู่ใกล้เราไงแค่เราไม่รู้เฉยๆมันอยู่ตรงไหน
ใช่ เนี่ยทางออกถ้ำอยู่ไหนเนี่ย
จริงก็ขุดแบบที่พี่ขุดอะขุดแม่งเจาะขึ้นมาเลย
อ่าได้ได้
แล้วก็อุดตามขึ้นมาโดดๆดิ่งๆขึ้นมา อย่างมากก็ใช้เวลาไม่เกินสองนาทีหรอก ตอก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  เว้นแต่เองอยู่ลึกจัดอันนั้นน่าจะห้านาที อันนั้นสวย <laughs> บ้านแสนสุขว่ะ
อืม
เฮ้ยต้องไปทางเหนือเลี้ยวขวา อันนี้ล่ะ ไปทางเหนือ ไปทางเหนือตรงเลยนี่หว่า วินพี่ไปล่าสมบัติแป๊บนึงนะ
โอเคพี่ ผมเจอทางขึ้นแล้ว
ฝากเก็บดินปงดินปืนมาให้ด้วย ถ้าเป็นไปได้นะ
เออได้ได้ โอ้ยยังมีเพชรอยู่ใกล้ตัวเองก็ไม่ขุดโอ้ย
ของกินมีโปเตโต้ โปเตโต้ pumpkin seed พี่ก็ไม่รู้วิธีปลูก pumpkin หรอก พี่แค่ ทำตามใจฉัน
นะครับผมวางเตาเผาเหล็กเผาไอ้นั่นไว้แถวไหนแล้วอะ
ของก่อสร้าง ของใช้เทรด ของหายาก ของกิน แบมบูนี่เราใช้เป็นฟืนไปก่อนนะ
อืม
มันตัดง่ายราคาถูก ใช้เป็นฟืนไปก่อน ได้แค่นี้แหละ ช่วงนี้นะ
โอเคผมเจอทางนี่ละ ครับชุดเกราะมาใส่แป๊บเพื่อประกันชีวิต
ประกันชีวิตหนึ่งศูนย์หนึ่ง
<laughs>
อ่า อ่า ใช่ สายสีอัน ก่อสร้างอยู่ไหนวะ ก่อสร้างตรงนี้ อัน นี้
ไอ้
โฟ
เหล็กทองแดงผมลืมขุดมานะพี่กำลังกลับขึ้นไปแล้ว
ม กลับมาเลยไม่รีบไม่รีบ ไม่ได้รีบใช้ขนาดนั้นซะหน่อย paper ขนแกะ ขนนก ก่อสร้างต้องมี stick ประตู หิน
เอ่อ stick ที่ผมรู้จักคือ
หิน
sticky bomb อย่างเดียวพี่
เอาจริงเรามี Molotov นะพูดไปเล่นไป
อ่า
อืมงั้นครับกระสุนเก้ามม กระสุนมัน ไม่ค่อยมีจริงแหละ ช่วงแรกก็ใช้เก้ามมไปก่อนนะวิน
อ่าได้ได้
เพราะเราจน
ไอ้ยาพี่มันจนต้องทนปั่นรถถีบอะ
ประมาณนั้นเจอหิน redstone มั่งปะ
ที่หิน redstone เหรอ
เออ
ผมไม่เจอนะพี่
แนะนำให้รีบหาไป เราได้ใช้ประโยชน์จากหิน redstone ปัญญาอ่อนนี่แน่ๆ
อืม
อย่างน้อยก็ในตอนนี้นะพอดี redstone มันหายาก ก่อสร้าง redstone กล่อง เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปล่า creeper ก่อนแล้วกัน
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่จะเจอของเลย ตามเกาะ creeper มันไม่ค่อยเกิดยังไงก็ไม่รู้ นั่น พูดปุ๊บ creeper แม่งเกิดในเกาะไอเวน
เดี๋ยว ผมมีเพชรไปแบ่งพี่เหลือเฟือเลยพี่ ให้ทายผมมีเพชร กี่ stack พี่
กี่แตก
เอ่อต้องพูดว่ากี่อัน ไม่เชิงมากกว่าสาม stack เอ้ยน้อยกว่าด้วยซ้ำ
เออเราต้องการปืนว่ะ
เอ่อจะใช้ชุดเกราะไปถอดพี่
Creeper หนึ่งตัว ให้ อี เอ็กพี
เออ
ให้อย่างอื่นได้
แยกหมวดหมู่ของกับไอ้นี่ไว้หน่อยนะพี่กับอุปกรณ์สร้างบ้านอะ
แน่นอนพี่แยกไว้แล้วในบ้านฝั่งเนี้ยนะ เองเจ้าธนูปะ
ครับ เอานะพี่
โอเคเอ้ยกำลังต้องการเลยแม่งเกิดพอดีเลย กำลังซิ่งผ่านแม่งเกิด ยิงทีเผลอไป โห ได้ดินปืนมาเก้าเดี๋ยวพี่ปั๊มกระสุนคืน เราได้ใหญ่แล้ววิน ให้บนเกาะนี้ทำไมมันฟาร์ม creeper ดีจังวะวิน
เอ้ยผมไม่รู้แต่ผม โดนนะนี่ปัก ใกล้ตายเลยพี่เอ้ย
โดนอะไรปัก
ไอหอกไทเดนอะ
อ้าว แล้วเองไปทะลุตรงไหนมาล่ะเนี่ย
เอ่อผมมาอยู่ตรงบ้านพี่อะ
เออพี่รู้แล้วเองไม่อยู่ตรงบ้านแต่พี่ไม่รู้เองอยู่ตรงส่วนไหนของโลก
ไอ้ผมไปขุดจากเกาะข้างๆมา
เออพี่ก็อยู่เกาะข้างๆเนี่ย
เอ่อเกาะใหญ่นะพี่
เออเกาะแผ่นดินใหญ่เนี่ยพี่อยู่ห่างจากเองนิดเดียว มั้งพี่ไม่รู้ว่าเองอยู่ไหนด้วยซ้ำให้ตายสิ ซิ่งแป๊บ กระสุนหมดไม่ใช่อะไรพี่จะไม่สู้ถ้ากระสุนหมด
อืม
ไม่มีปืน ไม่มีปืนไม่กล้าสู้
อ้อผมแตกเลยจบละ
ไม่นะวิน
ไอ้เหี้ยเวลยี่สิบผม
โอ้เชี่ยต้องยิงประหยัดหน่อยละ ซัด โอ้ กูเกือบตายกูเกือบตาย เกือบโดนอเบลตโบ
ไอ้เหี้ย
creeper skeleton มีครบเลยพี่ต้องไปเอากระสุนก่อนถ้าจะสู้นะ
ไอ้เหี้ยหอกไทเดนปลามาจากไหนวะไอ้ปลาแม่นอยู่เว้ย
ดาวเน็ต อืม
ไอ้เหี้ยผมเอาลาพีชไปเก็บไว้ในกล่องแร่นะพี่
ได้เลย อ่าวินนี่อาหาร อืมฮึ ลาพีสแร่กระสุน สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็อื่น ใช่แต่พี่ยิงทีนี้พี่คิดหนักเลยปืนแม่งกระสุนแพง ไม่เถียงตรงมันดีแต่กระสุนมันแพง เข้าใจป่ะวิน
อ๋อ
กระสุนแม่งแบบโป้งเดียวตาย
อืมก็ใช้ได้อยู่
รอกับไอ้พวกนี้ก่อน ให้ชัวร์ว่าโดนโป้งเดียวแล้วแตกไม่ใช่แบบไปถึงปุ๊บโป้งไม่ตายไงหมาเลยนะ
เออเท่าเทียมกันนะพี่ผมให้เพชรพี่ไปสามสอง
ฮะสามสองเองไปหาเพชรจากไหนไหม
ดวงมันจะดีมันก็ได้เยอะอะพี่
ก็จริง เองคงไม่ได้ไปขุดตามทะเลแบบ ไปที่อันตรายอันตรายนะเว้ย
อืมใช่ไม่อันตรายเลยแค่เจอลาวาแค่สองสามรอบเองพี่
อย่าลืมเอาลาวากลับมาด้วยโคตรต้องการ ซิ่ง พี่แม่งบุกยึดหัวหาดแล้วตอนนี้
แค่ผมมีหินเหล็กไฟกับไอ้นี่ไออาหาร นิดหน่อย
พี่ไม่แน่ใจปืนพี่มันต้องยิงหัวแล้วโป้งเดียวตุยหรือว่าต้องยิงตัว อ๋อยิงตัวก็ตาย
ไอ้ยาลงกลับไปขุดฐานครับแป๊บ
เฮียมีปืนแล้วห้าว วินวินมีปืนแล้วห้าวโป้งเดียวตาย
ไอ้สักพักพี่อาจจะตายเองก็ได้นะพี่
เออพี่ชอบประมาทอยู่ เป็นไปได้
เป็นไปได้ก็อย่าเสี่ยงเยอะดีกว่านะพี่
จริงเป็นไปได้พี่ตุยแน่เลย พี่ยิ่งประมาทอยู่ติดนิสัยขี้ประมาทจากใครไม่รู้ ไม่พ่อกับแม่ว่ะ
ไอ้ส่วนผมเลยติดความติดเล่นมากกว่าติดความประมาทอะ
ติดเล่นเนี่ยเป็นกันทุกคนพี่เชื่อนะ วินเลี้ยงหมาปะ
ครับผมมีกระดูกอยู่หกอันพอดี ไม่ว่าจะพี่อยู่ทางไหน
เอ่อหมายถึงพิกัดบ้านเลยแหละ
หมายถึงตัวพี่
อ๋อพี่อยู่บนเกาะเกาะหลักอะ เกาะไม่ใช่เกาะที่เองไปขุดแร่นะเกาะแบบมาหน่อยอะ เฮ้ยยิงไม่ตายเป็นไปไม่ได้ เนี่ยวินได้ยินเสียงปืนปะ
เอ่อโทษทีนะพี่เพราะว่าขั้นใครพูดอะไรปุ๊บเสียงในเกมผมไม่ได้ยินเลย
เอาเป็นว่าพี่ยิงปืนไปแค่นั้น โหแม่งยิงทีเลือดหายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเฮียที่จริงได้เพชรมาประมาณ สองกองอะแต่ สองกองที่ว่าคือให้พี่ไปสามสองแล้วผมก็เหลืออยู่ประมาณสี่สิบห้า
วินด้านบนมี creeper
อ่ะเอาเลยพี่เดี๋ยวผมถางเกาะแป๊บนึง
ถางต้นไม้นะแต่อย่าเผาโอเค
เออเกาะที่ผมอยู่ก็เกาะเนี้ยใกล้ๆพี่นี่มันนิดเดียวอ่ะ
อ่า ได้ได้ อ๋อใช่วินมาเอาเตียงด้วยดิ
เออเอาไปแล้วพี่
โอเคได้เตียงแล้ว วินเอาปืนแบบพี่ไหมโคตรแรงเลย damage สามห้า
อ่า ผมยังไม่ใช้ตอนนี้
ไม่ใช่ปืนนะเองถนัดลูกซองนี่
ไอ้เอ่ออย่าบอกว่าผมกดตัว R ไม่ได้กดที่มันติดไอ้นี่
ผิดอะไรอะ
ไอ้ติดไอ้พี่ลองกดตัว R ดู
ไม่ขึ้นอะไรนะเพราะพี่ตั้งค่าไปแล้วพี่เลยไม่รู้มันคืออะไร
เออของผมยังไม่ได้ตั้งค่าพี่
โห แล้วสรุปมันคืออะไร
มันคือ emote ในการเล่น
อ่ะเองก็ไปตั้งค่าเซตตรงตั้งค่าแล้วตั้งค่าปิด
ค่า emote
emote ดิ รู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยโตวินมีหินปะ
ฮะ
หินหิน
มีมีมีเอาเอาไปยัดใส่กล่องพี่แล้ว
วินมีดินปืนอันหนึ่งปะ
อ่าไม่มีแล้วพี่
เศร้าอ่ะ redstone ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
เย็ดเข้พวกเราจนกันหมดเลยนี่หว่า
เอ่อจนในความหมายคือจนอุปกรณ์ในการค้าปืนอ่ะแต่เพชรแต่รวยแน่
อุปกรณ์ในการค้าปืนเราก็มีนะ เอาจริงเรามีปืนสแปมปืนได้เลยเว้ย แต่เองจะเอาไหมล่ะถ้าเอาพี่ก็ค้าให้
ๆเอ่อผมยังไม่ใช้ตอนนี้
ใช่นั่นแหละประเด็น
เรียกผมใช้ อี พี หลังๆนู่น
<laughs> ตอนมีกระสุนแบบสาดได้ไม่จำกัดใช่ไหมขอเดา
เออไม่เพราะว่าผมเป็นคนที่ติดในการใช้อุปกรณ์ในตัวเกมมากกว่า
อ๋อเข้าใจได้
เอาง่ายๆผมไม่เคยแตะอะไรกับมอดปืนเลยครับผมเป็นคนที่วันิลาจัด
วานิลาจอดชอบคำนี้จริง วินมีดินปืนไหม
ก็ยังบอกไปแล้วนี่ว่าผมไม่มี
zero เลยเหรอ
ใช่
วินมาเอารองเท้าด้วยนะรองเท้าหนัง enchant ไปเจอมาจาก ไหนก็ไม่รู้ ชิ้นส่วนซอมบี้โครงกระดูก ดินปืนนี่เป็นของล้ำค่าทันทีเลยให้ตาย
เออพี่มีหนังวัวเปล่า
อ่าวัวอยู่บนเกาะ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 อ่าเกาะกลางใกล้ๆเกาะใหญ่อะนึกออกปะพี่ทำสะพานไว้ นั่นแหละถ้าเองเห็นสะพานเองก็เห็นวัวเว้ย
โอเคผมมี
พี่ modify ไว้ละ
พี่นุกผมว่าเอาฐานบ้านเป็นหินแล้วกำแพงเป็นนี่ดีกว่าพี่
อ๋อค่อยอัปเดตในอนาคตนะพี่กะเผื่ออัปเดตไว้ละ
เป็นไม้
แค่ตอนนี้แม่งไม่ได้ไม่ได้ไปตัดหินตัดไม้ตัดอะไรกันเลย เราก็เลยจน เชื่อไม่ได้ เจอกัน อี พี ถัดไปทุกคน